ครับ
<laughs> โอเคแต่คราวนี้เนี่ยจะให้มาจำตรงเนี้ยมันยากนะครับพี่เกียรติผมก็เลย
ครับ
มาแปลง มาแปลเป็นคำของผมเองนะครับลองนำเสนอดูว่าเฮ้ยแบบนี้มันน่าจะจำง่ายไหม
อืม ครับ
ไอ้จากแบบเดิมเนี่ยมาเป็น5ชอ
อือฮึ
นะครับ
อ๋อครับ
5ชอมีอะไรบ้างอันแรกเลยครับชวน ชวนก่อนเลยคือเขาไม่รู้จักเราชวนมาเลยว่าเฮ้ยมาทำความรู้จักกันหน่อยนะครับมารู้จักแบรนด์ของเราหน่อยนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วพอมารู้จักแล้วเนี่ย ทำให้เขาเชื่อ
อืม
อืมเชื่อหรือชอบก็ได้นะครับแต่ทำให้เขามีข้อมูลในระดับหนึ่งว่าเฮ้ยสินค้าเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับเขาจริงๆนะเขาเอาไปใช้แล้ว
อืม ครับ
ชีวิตเขาดีขึ้นอ่ะ
ครับ
เออ นะครับหรือซื้อไปให้คนอื่นก็ได้เขาก็เชื่อว่าไอ้ของเนี่ย มันมีคุณค่าทางใจที่จะไปให้คนอื่นได้นะครับคือเชื่อแล้วชอบนะครับ
อืม ครับ ครับ
ขั้นตอนต่อมาเรียกว่าช็อปครับ ซื้อ ช้อปปิ้งซื้อนะครับ
อือฮึ ครับ
ขั้นตอนต่อมาใช้
อืม
อันนี้คือของใช้ทั่วไปถ้าเป็นของกินก็เปลี่ยนจากใช้เป็นคำว่าชิม
ชิม อ๋อโอเคครับ
ใช้หรือชิม ก็ยังอยู่ในคำว่าชออยู่นะ
ครับ
<laughs> เออพอใช้แล้ว happy ฉันแบบ โอ้อยากบอกต่อแล้วอยากบอกพ่อแม่พี่น้องว่าเฮ้ยไปซื้อของ
อือฮึ
อันนี้กันเถอะนะครับผมเรียกว่าชูครับชู
ครับ อื
เออ จะเรียกว่าชูใจหรือชูป้าย
ม ครับ
นะฮะ
ครับอา
หรือชูอะไรก็ได้ก็เชิดชูนะครับก็โอ้แบรนด์ไหนที่ทำมาได้ถึงตรงนี้นะฮะให้ลูกค้าชูได้นี่คือ
ครับ
สุดยอดนะครับพี่
อือฮึ
อืม
อืมป้ายไฟต้องมาแล้วล่ะตอนนี้อาครับอืม
จะมีสักกี่แบรนด์นะ ใช่ป้ายไฟต้องมาแล้ว ก็เลย
ครับ
นำมาเสนอแบบง่ายๆว่าเป็น5ชอ
อืม
น่าจะจำได้ง่ายขึ้น
คือเราก็ต้องชวนเสร็จแล้วก็ทำให้เขาเชื่อเชื่อเสร็จเขาถึงจะช็อป เขาช็อปแล้วเขาก็ไปใช้หรือเอาไปชิมถูกไหม
อืมอืมถูกต้อง
แล้วช็อปใช้ชิมแล้วถ้ามันดีเนี่ยเขาก็จะเชิดชูเนาะเชิดชูเชิญชวนคนอื่นมาใช้ต่อผมเข้าใจถูกไหม
ใช่ ถูกต้องเลยครับ
อา
อื
โอเคครับอืม
มอืม เออ อย่างที่พี่เกียรติบอกเหมือนชูป้ายเนาะ เออสมมติว่าผมเป็นลูกค้าแล้วผมแบบชูป้ายยี่ห้อคุณที่สี่แยกไหนสักสี่แยกหนึ่งอ่ะ
อือฮึ
อ่าหรือไปชูป้ายที่เว็บไหนเว็บหนึ่งเนี้ย
ครับ อา อะฮะ
โอ้ มันปลาบปลื้มนะ เออลูกค้า
อะฮะ อา
ไปเป็นคนไปบอกต่อเหมือนลูกค้าแบบช่วยทำการตลาดให้คุณเลยอ่ะ
อา อา
เออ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 
อา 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 โอเค
ครับ
ครับจริงๆอันนี้มีเคสหนึ่งก่อนจะไปพูดถึง
อืม
case study เนี่ย เรามีโอกาสได้ consult แล้วก็ให้คำแนะนำลูกค้าท่านหนึ่งนะคุณบอลเนาะซึ่งตอนนี้เขาก็มีกลยุทธ์อันหนึ่งนะที่น่าสนใจก็คือว่าคนใช้เสร็จก็คือว่าถ้าชอบ แล้วก็บอกต่อนะบอกต่อผ่านแอปพลิเคชันของเขาเลยเนาะนะครับซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราคงได้คุยกันเพิ่มเติมแต่คงไม่ได้บอกชื่อนะครับ
อ่าใช่ใช่ ครับ อืม
คือมันมีโปรเจกต์อยู่อันนึงอ่ะที่ทางผมและคุณบอลเนี่ยตอนนี้นะครับไปดูแลเรื่องของการตลาดช่วยเรื่องของการทำการตลาดในฝั่งของออนไลน์นะครับทำในเรื่องของการลงโฆษณาทั้งในฝั่งของที่เป็น Facebook แล้วก็ในฝั่งที่วางในส่วนของที่เป็นตัวทางด้าน Google ก็ต้องบอกว่าทำ360 องศา คนเข้ามานะชวนเชื่อช็อปนะครับเอาไปใช้แล้วบอกต่อกระบวนการบอกต่อเนี่ย โดยระบบของเขาเนี่ยน่าสนใจมาก ใช้เสร็จเนี่ยถ้าชอบนะคุณก็สามารถคลิกแล้วก็ส่งนะอาจจะเป็นแอปพลิเคชันคลิกแล้วส่งต่อให้เพื่อนเพื่อนชอบไหมถ้าเพื่อนชอบเพื่อนใช้เลยฟรีๆด้วยนะกลยุทธ์นี้น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับนี่อันนี้แชร์ให้ฟังนะครับรวมถึงเราช่วยทำในเรื่องของการทำ retargeting อะไรต่างๆเนาะวางแผนในเรื่องของการเลือกลูกค้าอะไรต่างๆนะครับอันนี้ตัวอย่างนะครับเพราะเนี่ยเท่าที่คุณบอลว่ามาเนี่ยน่าสนใจมากน่าสนใจมากนะครับถ้า
ใช่ครับ
SME เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ได้ประโยชน์จริงๆคราวนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อคุณบอลเตรียมในส่วนของที่เป็น case study
ครับ